แล้วปรับแล้วปรับโหมดตรงไหนวะ ปรับโหมดตรงไหนนี่
หมดเลย
อ๋อเป็นพวกโหมดโหมดยากโหมดอะไรพวกนี้ไหม เอาเป็นเอาเป็น intermediate ก็แล้วกันเราเพิ่งกลับมาเล่น เราไม่มีของด้วยเราไม่มีเหี้ยอะไรเลย
<laughs> ไอพี่ผมซื้อได้
เออฝากซื้อที หรืออาจจะไม่มีคนเลยก็ได้วันนี้
ไม่คุยกับคนดูเนี่ย
มันก็เหมือนไม่มีคนดูเฮ้ยเอาอะไรมากเว้ย ถ้าคนดูเมื่อสักคนอาจจะคุยได้แล้วอีกอย่างนึงถ้าคนดูพิมพ์ด้วยน่าจะคุยได้ แต่มันก็รู้ว่าบางที stream มันก็เงียบนะเว้ย
เฮ้ยมาแล้วว่ะยังยังพูดเล่นพูดเล่น
ทำไมมาช้าจังมาช้าจังเลย
รีบเหรอ
เออมันโคตรสว่างเลยสัตว์ สว่าง
อิปิดมา
มันสว่างชิบหายเลยเว้ย เออปรับ ปรับไว้นี่ลงไปหน่อยได้ไหมเอาเป็น
ก็
หนึ่งจุดห้า สว่างสว่างเกินไป
ผมเป็นสองจุดสองกำลังพอดี
หกมันสว่างเกินไปอ่ะ กูเล่น phasmo หน่วงมันคือยังไงวะเนี่ย
ก็เดี๋ยว พี่ลองหันออกอ๋อ ห้องแม่งทะลุไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอาไปเอามาข้างนอก แอบสว่างจ้าเลยไอ้สัตว์เอ้ยกระตุกกระตุกไม่ได้เล่นนาน ไปไปไปหมดนี่มีสองนาทีอยู่นะถ้าจำไม่ผิด โอ้โอ้กระตุกกระตุกเอ้าชิตกระตุกกระตุก
เอาทำไมค้างวะทำไมค้างวะ
โอ้เสียงมอไซค์
สงสัยพี่ต้องมา วะ
อ๋อรู้แล้วผีอยู่ไหนผีอยู่นี่แน่เลย อ๋อนี่เสียงจับประตู
แป้งแป้ง เป็นไงสี่องศาพี่ ห้องนี้ นี่กระดูกใช่ป่ะ
ไหนถ่ายรูป
เนี่ยสามองศาตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยสี่องศาตรงนี้ หน้าผีน่าตรงนี้แหละ มั้ง
ตรงนี้เลย
อืม เราจะเอาของไว้ ตรงนี้
อันนี้คือเปิดยังวะ
เปิดแล้วเปิดแล้วมันเปิดให้เอง
กล่องมันไม่เปิดอะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเปิดให้เอง ถ้ามันก็ต้องรอสิบหกนาทีแล้วก็สงสัยให้มันพิมพ์ เอ่อ ฝากปิดไฟในห้องด้วย อ๋อมีกดออฟมีกดออฟมีกดออฟ
ไม่ได้พี่ นะ
มี Ghost Orb
พร้อม
ฮะ อ่าแล้วก็แล้วก็แล้วก็ ไอ้ก็ spirit box ไปพูด
พี่ได้ยินเสียงข้างนอกปะเสียงของผมอะ
กูไม่ได้เปิดไว้โทษที เล่นนะนะ ไอ้ อี เอฟ ดัง
เดี๋ยวเนี่ยอีเมลอยู่ไม่
อืมอืม
ถึงวะ
E F E F อี เอ็ม เอฟ สอง
เฮ้ยอันนี้เกิดจริง
เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้สัตว์
อะไร
ไอ้เชี่ยกูไอ้นั่นไอ้นั่นมันเป็นเอ่อ ไอ้ผีวิ่งผ่านดอทอะไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยแม่งผีวิ่งอัดหน้ากูเลย นี่ไงพาราดิกไมโครโฟน เข้าเข้ามาเป็นเพื่อนดิ
ไปเลย ไม่ฮะกลัว
ทำไมวะกูตายคนเดียวตายคนเดียวไม่เป็นไรหรอกมั้งกูตาย
พี่ฝากชีวิตไว้กับผมไง พวกเงินทั้งหมดอะอยู่ที่ผมแล้วไง
โยโย่สปิริต สปิริตโย
เดี๋ยว
what's up bro
<laughs> มาสับรู้
where are you spirit show yourself get outside yo yo what's up
เออ พี่จะอยู่แบบเหี้ย เลย
where are you doing เย่ผีผีผีเดินผีเดิน
แต่
what's up bro ผีเดินออกจากห้องไปแล้ว เห็นไหมคนใน stream แล้วยังรู้จักเลยลุงไนอะ มึงนี่มัน มึงนี่มันตกยุ่งจริงบอส
เลยสุด อะไรวะ
ไม่รู้จักลุงไนได้ไงวะ
ไอพี่อยู่กับผมดิ
มามาตรงนี้ไอ้เหี้ยผีมันเดินมาแล้วมันเห็นไอ้สัตว์
เฮ้ยนี่นี่ตรงนี้ดีกว่า นี่
เอ้ยเออเฮ้ยมุมนี้มุมนี้กำลังดีมามาจิ้มกับคนละกันจิ้ม
มีกล่อง จิ้มแล้วจิ้มแล้ว
ไอ้สัตว์มึงจิ้มโดนเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่โดนไม่โดน โดนโดนอกฝั่งซ้าย
แต่ผีทำไมผีล่า
อ้าวไม่ได้ล่าปิดไฟสิ มันไม่ได้ล่า
ใช่เหรอ จิ้มครั้งนึงแล้วกัน ไปไป
ตัวปะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนผมไปแล้วบายอะครับบายบายบาย พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไลฟ์ไหมไม่รู้ผมไลฟ์ตามใจผมผมไม่ค่อยรู้
ไหนไป เฮ้ย
เชียอะไรเนี่ย เชียอะไรเนี่ย
เอากูโดนเอ้า ผมตายแล้วพี่
เอ้าทั้งที่ผียังไม่ล่านี่นะ มันคืออะไรอะ
อ้าวตังกูที่ไหนแล้ว
มันคืออะไรอะ
พี่ท่าตาย เหมือนเดิม
คืออะไรอ่ะ เกิดเกิดเกิดอะไรขึ้น
กูยังไม่ได้จิ้มเลยเฮ้ย
มันมีการมันมันพูดอะไรก่อนตายใช่ไหมจะไม่ผิด
ใช่มันพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง
เชียอะไรเนี่ย เชียอะไรเนี่ย
เอากูโดนเอ้า
ไม่รู้กูตอบทายเยไป
ไม่พี่ผมยังไม่ได้ทายเลย ทายไปก็ไม่มีผล
ไม่ไม่ทายมึงทายไปก็ไม่มีประโยชน์เลยเหี้ยมึงตาย
<laughs> ยังไม่มันเป็นผีอ้วนอะ
กูไม่เห็นนะบอกตามตรงแบนชีเหรอ แบนชีหมายหัวมึงเหรอ
เอ้าทำไมมันไม่คุยกับผมอ่ะ
ไม่รู้อะ แบนชีมันต้องมันมันชอบแปะไม่ใช่หรอว่าทำไมเราเราไม่เห็น fingerprint มาสักที
วิตังตังห้าร้อยนี่ขนาดตายนะ
ได้ห้าสิบ
ผมได้มาหกร้อยสามสิบเก้า
กู กูได้มาห้าสิบไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย
นี่ขนาดนี่ขนาดคุณตายนั่นเอง เอ้ยแบบกูอะ
เป็นตุ๊กตา
โอ้ยพี่คอมผมค้างอยู่
มาหนึ่งสองสาม หัวใจ
กูใช้แบบ
ทำไมผีไว้ไกลวะ
จะล่างจะล่าง พี่จะมาหาผมดิ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย ฮะอย่าบอกนะว่าเป็น เป็น Deogen หรือเปล่า เป็น Deogen แน่เลย
แล้วพี่จะวิ่งออกไปทำเหี้ยอะไร
ไม่เป็น Deogen มันรู้ว่าเราอยู่ไหน Deogen มันรู้ว่าเราอยู่ไหนโทษที
ถ้ามันไม่ได้ผมอะ
ไม่ใช่ Deogen แน่เลย เฮ้ยเป็นไอ้เป็นเป็นเป็นนี่กระดานกระดานกระดาน
เจออะไร เล่นเล่นที่เดิมเลยเล่นที่เดิมเลย
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม เฉดเหรอเฉดหมายความว่ายังไงเฉดนี่นะ
ใช่
จริงจังห้าบาท
เจอมันทำเลย อืม
ไอ้ที่มันเป็นผีที่มากับฝนของญี่ปุ่นน่ะ
ไม่รู้จัก
เออเป็นกล่องดนตรีนะหากระดูกกันเหรอ นี่เจอไอ้นี่ไงนี่ไง
อะไร
เป็นส่วนอ่าส่วนสะโพก
สะโพก
Revenant โอดีและไอสัตว์
ทำไม
Revenant เอ้ยได้เจ็ดห้าเอ้ยได้เจ็ดห้าบาทเลยว่ะ กระดานอุยจาอุยจาอุยจา
เจอมือเจอมือ
ไหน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 
ไปวิจากัน
Hide and seek
มาพี่
วันนึงวันนึงวันนึง
นั่งรถนะ
โยนเลยโยนเลยโยนเลย เอาอีกหนึ่งอีกหนึ่งเห็นไหมเอาอีกหนึ่ง
โยนแล้วโยนแล้ว เอานะ
เออเอาเลยเอาเลยโยนจุดอย่าเพิ่งโยนเลย กันผีเดินเข้ามา ถ่ายผีได้กี่ดาว อีถ่ายผีไม่ได้ ถ่ายผีไม่ได้ไอสัตว์ สามสาม
ไม่เหลือแล้ว
เลเวแนน เห็นเราแล้ววิ่งไวขึ้นอ๋อเมื่อกี้มันวิ่งไวขึ้นใช่ไหม เฮ้ยแปดสิบห้า
เออมันเห็นพี่อะ
แปดสิบห้าเลยเหรอ อ่าเป็นเป็นไอ้นั่นนะเป็นไอตัวไอ้นั่นน่ะ ผีไง
อ๋อ
จุดละจุดละ
จุดแล้ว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 
เอาเลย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  ไม่ไม่กูหมายถึงไอ้ผีจุดกูจุดละจุดเปิดผีแล้ว
จุดแล้วจุดแล้ว
ถ่ายรูปผีได้ยัง
ใครถ่ายอะ
กูกูถ่ายรูปผีได้ไหมได้ได้ได้สามดาวเลย
จุดนะ
เออจุดเลยจุดเลยจุดเลย
หมดแล้วพี่มันหมดนิดแล้ว มาเลยว่ะ
อ๋อรู้แล้วผีอะไร <laughs> ให้เดาไหมว่าตัวอะไรกูว่า Deogen
เอ้าทำไมผมเห็นพี่อะ
ก็พวกเราตายคู่ไง ผีมันหักคอคู่เลยเมื่อกี้ ก็ Deogen ยังไงก็ Deogen ไว้เมื่อกี้ ไอ้เหี้ยมันเห็นเราไอ้สัส
เอ้าทำไมมัน เห็นได้ไง
เอา Deogen มันจะรู้ว่าเราอยู่ไหนไง ใช่หรือเปล่า